ถูกตาต้องใจ ต้องมนต์ของใครคนหนึ่ง ลงไปเก็บเข้ามาคำนึง จนติดตรึง หทัย อกเอ่ยลืมตน ต้องมนต์เสียจนเป็นไข้ เพราะเป็นโรคหัวใจอะไรเฝ้าครวญเพ้อไป เต็มกลั้น เงินแสนเงินหมื่นของใคร แม้นมาก็ให้ถึงใจ จะ นานห่างไกลมิยอมให้ใคร ซื้อกัน แต่คนในใจ ไม่มีของใดมามั่น เหมือนมีโชคล้านเป็นรางวัลด้วยใจรักกันมีค่า ด้วยใจผูกพัน ผูกพันเสียจนต้องดู สมมติว่าเขามาเอ็นดู คงชื่นชู อุรา ดุจมีเทวัน แบ่งปันทิพย์ทานลงลา ฉันคงอิ่มเพราะพรเทวาที่มีฤทธาเต็มที่ ของรักกันอยู่ทุกวัน เหมือนดังไฟต้องน้ำมัน เกิดระเบิดพลันเพราะมันต้องกัน ทุกที เฝ้าครวญรำพัน อู้เล่าฝันไปหรือนี่โทคนที่รักดังชีวีก็ยังไม่มี ทีท่า